สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูตู้ที่เคยทำให้ดูนะครับ ตู้แบบ lowtech แบบ lowtech แบบสุดๆไปเลยนะ ตู้ใบนี้นะครับ ตู้ที่ไม่มีกองมันจะอยู่ได้ไหมนะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับ ว่ามันจะอยู่ได้ไหมมันก็อยู่ได้ของมันนะ อันนี้ไม่มีกองนะ ไม่มี stand in stand out เลยนะ ไม่ได้เอากองมาอยู่แล้วมาถอดออกนะ เอาใบตะข่ายใบนี้มันทิ้งใบแล้วมันหลุดแล้วหรอ อ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ยนึกว่ายังเป็นใบอยู่นะเนี่ย อันนี้ใบตะข่ายก็โตขึ้นมาจากตอนแรกนะครับ โตขึ้นมาพอสมควรนะ เพราะว่า ในทรายนี่ฝังไอ้เตต้าคริปโตไว้นะครับ 2-3 เมตรนะ 2-3 มุมเนี่ย แล้วก็มีตะไคร่กับพวกอะไรอะ กรีนวอลขึ้นตอนนั้นนะ ยังไม่ได้เคลียร์เพราะใส่แค่ไอเอซูฝาทองนะครับ ยังไม่ได้เคลียร์ มันก็มีสิ่งมีชีวิตเล็กๆอยู่อ่ะ พวกพอร์ตหรือพวกอะไรไม่รู้นะเนี่ย ไม่รู้แน่ใจไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้ามานั่งดูหน้าตู้เนี่ยเห็น ตอนแรกว่าจะใส่กุ้งไปยังไม่ได้ใส่นะครับ รู้สึกน้ำมันนิ่งไปนิดนึง แต่มันก็ไม่ได้เป็นฟองไม่ได้เป็นอะไรนะ น้ำมันนิ่งก็จริง ใบตะข่ายมันก็อยู่ของมันนะอยู่อย่างเงี้ย มันก็โตนะ แต่ว่า อีกสักพักว่าจะหากองมาเสียบดีกว่า พอรู้สึกใบตะข่ายมันไม่ยาวเลยอ่ะมันแค่นี้เองอ่ะ มันไม่มีน้ำไหลมั้ง หรือมันเป็นพันธุ์เล็กด้วยเนาะไม่ได้เป็นพันธุ์ในนั่น แล้วก็เอากุ้งมาลง ดีกว่ามันจะได้กินไอ้พวกเมือกใหญ่ๆนี่ออกไปให้หมดสักทีนะเห็นแล้วก็ รำคาญเหมือนกันเนาะ อันนี้แทบไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันมาหลายเดือนแล้วนะครับไม่ได้ยุ่งจริงเอามีลูกน้ำด้วย เพิ่งสังเกต เพิ่งสังเกตว่ามีลูกน้ำด้วยนะเนี่ย ใส่ต้องหาปลามาลงแล้วยังคิดไม่ออกเลยจะเอาปลาอะไรมาใส่ตอนแรกว่าจะเอาเมดากะมาใส่ นี่กลัวมันซัดกันเละเทะ ตอนเล็กมันไม่ซัดกันก็จริงอ่ะแต่พอโตมามันน่าจะซัดกันเละอ่ะ ฉุน เป็นไงครับ มันก็อยู่ของมันได้นะตู้เล็กๆแบบเนี้ย เพียงแต่ว่าอุณหภูมิมันต้องเย็นนะถ้าจะมาเลี้ยงแบบนี้ไอ้ใบตาข่ายนะใบตาข่ายต้องน้ำต้องเย็นหน่อยนะครับ ไม่มีกองก็อยู่ได้นะฮะแต่ว่าสิ่งมีชีวิตก็ต้อง ไม่เยอะเกินไปนะเพราะใบตาข่ายไม่ชอบน้ำเสียนะครับ แต่จริงๆ ถ้าตู้มันไม่มีกองมันก็ไม่น่าจะเลี้ยงอะไรได้เยอะหรอกนะเอาตรงๆ มันก็อย่างดีก็ได้แค่หานกยูงเยอะๆแต่ถามว่ามันอยู่กันได้ไหมมันก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่ามันจะอยู่ได้เปล่าเราก็ไม่เคยลอง แต่ถ้าตู้ที่ต้นไม้แน่นๆอะไรเงี้ยไม่มีกองหานกยูงมันก็อยู่กันได้นะครับพวกเอลเลอร์พวกอะไรพวกเนี้ยมันก็อยู่กันได้เยอะอยู่ แต่ใบตาข่ายเดียวๆอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าดูด ของเสียไม่ทันหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันไม่เคยลองนะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำแล้วก็เคลียร์พวกตะไคร่บ้างดีกว่า เอามาให้ดูกันว่ามัน เอาจริงเลี้ยงไม่ยากนะใบตาข่ายเนี่ย ได้หัวมาไม่เน่าก่อนเนี่ยอันดับแรกนะครับน้ำเย็นนะฮะ ทรายก็ได้ดินก็ได้ เลี้ยงได้หมดเลยเนี่ยใส่ทรายอย่างเดียว เลี้ยงไม่ได้ยากเลยนะ ลองใส่โหลดูก็ได้ญี่ปุ่นมันนิยมอยู่ตอนเนี้ย ใส่โหลสูงๆนะครับใส่ดิน หรือใส่ทรายก็ได้แล้วก็เลี้ยงใบตาข่ายต้นเดียวนะแล้วก็เลี้ยงปลากัดอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะ ดูแลง่ายดีนะครับ เป็นไงบ้างครับ แต่ขออย่างเดียวนะครับอย่าร้อนนะอันนี้ห้ามไปฝืน ร้อนไม่ได้นะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องมีพัดลมเป่าให้นะถ้ามันไม่ได้อยู่ห้องแอร์นะฮะ อันนี้มาให้ดูกันนะว่า ไม่มีปัญหานะเลี้ยงได้ เคยเซตมาให้ดูตั้งแต่เดือนนู้นแล้วนะครับ วันนี้ก็กลับมาให้ดูใหม่นะฮะ โอเคนะครับงั้นเดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ